วันนี้เราจะทำพื้นหลังสวยๆกันนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเหนือเมฆมาจากช่อง MaekMook Family ครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการทำพื้นหลังสวยๆแบบข้างหลังนี้นะครับ เราไปดูวิธีทำกันเลย แอปที่เราจะใช้นะครับแอป PicsArt เข้าไปเลย เราก็เริ่มแต่งภาพนะครับ ให้ทุกคนหาคำว่าสติกเกอร์นะครับ ก็เราก็พิมพ์อะไรเราก็ search ไปอะไรก็ได้นะครับ แต่เราจะ search คำว่าควันสีดำเราก็จัดวางให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันเกินนะครับ เราก็กดที่คำว่ายางลบ ก็ลบไปเลย ถ้าสมมติว่าลบผิดเราก็กดที่คำว่าทำให้คืนสู่สภาพเดิมนะครับ ถ้าเสร็จแล้วกดติ๊กถูกนะครับ ทีนี้ก็กดติ๊กถูกอีกทีนะครับ ทีนี้เราก็พิมพ์ข้อความนะครับ ของเราจะพิมพ์ว่า how to do this นะครับ เราก็จะทำแบบผสมสีนะครับ ไปดูคลิปที่แล้วได้เลยว่าเราทำยังไงแบบนี้ ถ้าเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ทีนี้ก็อยู่ในแกลเลอรี่แล้วนะครับ โอเคครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย